เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่สารานุกรมGaruPanในตอนที่ 13 นะครับ ในวันนี้นะครับโรงเรียนที่ผมจะมาพูดถึงนะฮะ นั่นก็คือโรงเรียนรองนะครับ ซึ่ง มีบทบาทในมังงะภาคแยกเป็นของตัวเองนะครับ ส่วนจะมีโรงเรียนอะไรบ้างนั้นนะครับ เรามาติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยนะฮะ โดยโรงเรียนที่ผมจะเอามาพูดถึงในวันนี้นะครับ เป็นโรงเรียนจากภาคแยก Little Army ที่ 2 นะครับ ซึ่ง ก็มีทั้งโรงเรียนที่มีข้อมูลเยอะนะครับ มีทั้งโรงเรียนที่มีข้อมูลเพียงแค่นิดเดียวนะครับ พูดไม่ถึงนาทีก็น่าเสร็จแล้วด้วยซ้ำนะครับ เอาละครับ เริ่มกันที่โรงเรียนแรกนะครับ นั่นก็คือ โรงเรียนสตรีเบลวอลนั่นเองนะครับ โดยโรงเรียนสตรีเบลวอลนะครับ ก็น่าจะเป็นโรงเรียนที่มีข้อมูลมากที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับ ก็ผมได้นำ โรงเรียนมาพูดในตอนนี้เนี่ยทั้งหมด 3 โรงเรียนนะครับ สำหรับเบลวอลนะครับ ก็เป็นโรงเรียนในธีมเยอรมันนะครับ ช่วงที่มีการแบ่งเป็นฝ่ายตะวันตกกับตะวันออกนะครับ โดยใช้กำแพงเบอร์ลินนะฮะ ก็พวกเธอเนี่ยไม่ได้มีสถานที่หรือว่าที่ตั้งที่ปรากฏตัวอยู่แน่ชัดนักนะครับ รวมถึงเรื่องโรงเรียนนะครับ ก็ไม่ได้มีข้อมูลปรากฏออกมาให้เห็นนะครับ ซึ่งเบลวอลเนี่ยเป็น โรงเรียนจากมังงะขนาดแท้เลยนะครับ พวกเธอเนี่ยไม่ได้มีตัวตนเลยนะครับในอนิเมะภาคหลักนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกเธอไม่ได้อยู่ในสหพันธ์เซนชโดด้วยซ้ำไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ พวกเธอเนี่ย มีภาคแยกนะครับ นั่นทำให้ข้อมูลของพวกเธอมีพอสมควรนะครับ ผมจึงนำมาพูดในคลิปนี้นะครับ เริ่มกันที่พฤติกรรมของนักเรียนเลยนะครับ นักเรียนที่นี่เนี่ยมีความอิสระนะครับ มีความบาเถื่อนนะครับ ซึ่งอ้างอิงจากมังงะเนี่ยพวกเธอเป็นคนที่เลือดร้อนนะครับ แล้วก็ชีวิตคิดบวกกันอยู่เสมอนะครับ แต่บวกที่นี้เนี่ยไม่ใช่บวกแบบคณิตศาสตร์นะครับ แต่บวกแบบตีกันเองนะฮะ ไม่เว้นแม้แต่คนจากนอกชมรมเซนชโดก็ตามนะครับ ก็คิดบวกเช่นกันนะฮะ โอเคนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ นักเรียนที่นี่เนี่ยก็มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าพวกเธอเนี่ยจะไม่ค่อยใส่ใจในชื่อเสียงของโรงเรียนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยมักจะได้ ชื่อเสียงในด้านลบๆนะครับ แต่ว่าพวกเธอก็พร้อมที่จะสู้เพื่อศักดิ์ศรีของพวกเธออย่างเต็มที่นะครับ เริ่มกันที่ความเป็นมาคร่าวๆนะครับของโรงเรียนเบลวอลนะครับ เบลวอลเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะฮะ มีนักเรียนอยู่ราวๆ 3,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็ ตัวโรงเรียนเนี่ยจะแยกแผนกสามัญออกจากแผนกอื่นๆอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่ง ใน มังงะนะครับ ในโรงเรียนนี้เนี่ยจะใช้คำว่าแผนกอุตสาหกรรมนะครับ ก็ลักษณะมันจะคล้ายๆกำแพงเบอร์ลินนะครับ ที่แยกเยอรมันตะวันตกกับตะวันออกออกจากกันนะครับ ซึ่งแผนกสามัญเนี่ยเปรียบเสมือนความสงบสุขทั่วไปนะครับ นักเรียนก็ใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับ เหมือนซีกเป็นโลกของสวรรค์นะฮะ ในขณะที่แผนกอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งรวมถึงวิชาเซนชาโดด้วยนะครับ เปรียบเสมือนนรกนะฮะ เหมือนกับ ความบ้าคลั่งนะครับเหมือนกับสนามรบภายในโรงเรียนนะครับที่มีความป่าเถื่อนทุกรูปแบบให้เราเห็นกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยในทีมซันชาโดนะครับมีการแบ่งขั้วอำนาจในซันชาโด ของหัวหน้าทีมทั้ง2ฝ่ายนะครับ ก็มีโดอิชิฟยุนะครับกับยามาโมริเนโกะนะฮะตีกันเองนะครับภายในทีมก่อนที่จะมีนากาซึกะเอมินะครับซึ่งเป็นนางเอกของ Little Army ภาคที่2เนี่ยเข้ามา ก็ใช้คำว่าแยกไม่ได้นะเพราะว่าคือจัดการไม่ค่อยได้นะครับก็ยังตีกันอยู่นะแต่ว่าสามารถรวมเป็นหนึ่งได้นะครับก็บทบาทในอนิเมะไม่มีนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องพูดนะฮะต่อไปก็เป็นบทบาทในมังงะเลยก็แล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าพวกเธอมีภาคแยกเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ เป็นการเล่าเรื่องผ่านตัวละครนากาซึกะเอมิที่ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมเซนชาโดนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีหัวหน้าทีมทั้ง2ทีมเนี่ยตีกันอยู่นะครับ ซึ่ง เนื้อหาช่วงนี้เนี่ยเป็นก่อน Dark Final นะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะคาบเกี่ยวระหว่าง ริบบอนโนมุชะด้วยนะครับเพราะว่าพวกเธอเนี่ยก็ไปปรากฏในริบบอนโนมุชะเช่นกันนะครับ โอเคนะครับเราข้ามมาที่เครื่องแต่งกายเลยนะเพราะว่ารายละเอียดอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีให้พูดแล้วนะฮะสำหรับเครื่องแต่งกายของพวกเธอนะครับก็ ซึ่งนอกจากเครื่องแบบเซนชาโดแล้วเนี่ยชุดสามัญของพวกเธอเนี่ยไม่ปรากฏแน่ชัดนะครับว่าเป็นชุดไหนนะฮะ แล้วก็เราจะได้เห็นแค่ นิดเดียวนะครับในมังงะภาคแยกเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า สาเหตุที่ผมบอกว่าทำไมถึงไม่ปรากฏแน่ชัดว่าเป็นชุดไหนนะฮะเพราะว่าพวกเธอเนี่ยเล่นใส่ชุดแบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็อย่างน้อยๆนะพวกเธอจะมีโทนนะครับก็คือชุดนักเรียนเนี่ยจะมีสีเหลืองอ่อนนะครับแล้วก็ สมาชิกหลายคนเนี่ยจะมีสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับบางคนก็มีเสื้อคลุมนักเรียนด้านนอกเป็นสีเข้มนะฮะ ในขณะที่เสื้อชุดเครื่องแบบเซนชาโดนะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นในมังงะบ่อยนะครับแล้วก็ รายละเอียดเนี่ย ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับโดยพวกเธอเนี่ยจะสวมเสื้อยืดสีเข้มเอาไว้ด้านในนะครับแล้วก็มีเสื้อคลุมคล้ายๆเสื้อกันหนาวนะครับมีขนแล้วก็มีเป็นสีน้ำตาลนะครับอยู่ด้านนอกนะครับมีกระโปรงเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับแล้วก็ พวกเธอเนี่ยยังสวมรองเท้าบูทสีดำอีกด้วยนะครับก็ ลักษณะคล้ายๆเหมือนใส่ชุดเสื้อกันหนาวอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะครับมาต่อกันที่เก็บความรู้เพิ่มเติมนะฮะพวกเธอเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีทีมตัวละคร ที่มีชื่อนะครับมากถึง23คนนะครับซึ่งมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นรองเพียงแค่โอไลนะครับโรงเรียนหลักโรงเรียนเอกของเรื่องเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือโอไลเนี่ยมี37คนนะครับซึ่งรวมทีมฉลามไปแล้วนะครับส่วนเบลวอลเนี่ยมี23คนที่มีชื่อนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของตาสัญลักษณ์ของพวกเธอนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะรูประฆังสีขาวนะครับมีตัวหนังสือในระฆังนะครับซึ่งเป็นตัวคันจินะครับจะเขียนว่าเบลวอลนั่นเองนะฮะ ข้อต่อมานะครับพวกเธอเนี่ยมีรถถังทั้งหมด8คันนะครับซึ่ง ในจำนวนนี้เนี่ยมีเพียงแค่คันเดียวนะครับที่เป็น T-14 นะครับของโซเวียตนะฮะ ที่เหลืออีก7คันเนี่ยเป็นของเยอรมันทั้งหมดนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับสำหรับเกร็ดความรู้ของพวกเธอนะครับนั่นก็คือพวกเธอเนี่ยมีที่ตั้งซึ่งไม่ปรากฏแน่ชัดอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดเดียวกับโรงเรียนคุเรโอจิกรอน่าตะวันตกนะครับซึ่ง สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าทั้งสองโรงเรียนนี้นะครับต้องมาต่อสู้กันเพื่อหาตัวแทนประจำจังหวัดเนี่ยไปแข่งชิงถ้วยที่ระลึกในตามเนื้อหาของ Little Army ภาคที่2นะครับ ก็ ในเมื่อผมพูดถึงคุเรโอจิกรอน่าตะวันตกแล้วนะครับจะไม่พูดถึงของพวกเธอในคลิปนี้ก็คงไม่ได้นะครับ สำหรับโรงเรียนคุเรโอจิกรอน่าตะวันตกนะครับ เป็นโรงเรียนคู่ปรับของเบลวอลนะครับแล้วก็แน่นอนครับไม่มีสถานที่ตั้งอย่างชัดเจนนะครับในขณะที่จริงพวกเธอเนี่ยเป็นคล้ายๆสหราชอาณาจักรนะครับแต่ว่าเปรียบเสมือนเป็นดินแดนเมืองขึ้นนะครับจากอาณาจักรอื่นๆใน บนโลกใบนี้นะครับ คุเรโอจิกรอน่าตะวันตกเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ไม่ได้มีข้อมูลปรากฏให้เราเห็นมากนักนะครับ จริงๆเนี่ยพวกเธอไม่มีตาโรงเรียนด้วยซ้ำนะครับตราบเท่าที่ฐานข้อมูลตอนนี้นะ แล้วก็บทบาทพวกเธอนะครับมีชัดเจนมากที่สุดใน Little Army ภาคที่2นะครับซึ่งมาในฐานะตัวโกงประจำภาคนะครับแล้วก็ มีปรากฏออกมาให้เห็นเล็กน้อยในริบบอนโนมุชะนะครับในฐานะแฟนคลับดาจิลิงนะฮะ โอเคนะครับสำหรับพฤติกรรมของนักเรียนของโรงเรียนนี้นะครับ จะมีความคล้ายคลึงกับโรงเรียนเซนต์กอเลนาแบบเป๊ะๆนะครับชนิดที่แบบ ก๊อปปี้นะถอดแบบกันมาเลยนะฮะแล้วก็ทั้งเรื่องของความสง่างามนะครับการดื่มชาได้ทุกที่ทุกเวลา นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพวกเธอไม่ได้ถูกยอมรับในสังเวียนเซนชโดมากสักเท่าไหร่นะฮะ ซึ่ง บทบาทในมังงะพวกเธอนะครับก็พวกเธอเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่ชิงพื้นที่โควต้าไปแข่ง ถ้วยที่ระลึกนะครับกับเบลวอลใน Little Army ภาคที่2นะครับก่อนที่จะปรากฏตัวเป็น ตัวประกอบเล็กๆน้อยๆใน ริบบอนโนมุชะนะครับก็เป็นในช่วงมหากรรมคลาวดอนนะครับซึ่ง ได้สังกัดอยู่ทีมดาจิลิงด้วยนะครับ สำหรับเครื่องแต่งกายของพวกเธอนะครับแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายทั่วไปหรือว่าจะเป็นเครื่องแบบเซนชโดต่างก็ได้รับอิทธิพลมาจากเซนกอริน่าทั้งสิ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยรถถังของพวกเธอก็ยังเป็นธีมสหราชอาณาจักรอีกด้วยครับ ก็ ต่อกันที่เก็บความรู้เพิ่มเติมของโรงเรียนนี้นะครับ พวกเธอเนี่ยเป็นเพียงแค่1ใน3โรงเรียนนะครับที่ยังไม่มีตาโรงเรียนปรากฏนะครับตราบเท่าที่ผมมีข้อมูลนะฮะซึ่งอีก2โรงเรียนเนี่ยก็คือโรงเรียนเคบับนะครับแล้วก็โรงเรียนทาเตนาชิขององค์หญิงนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นชื่อของพวกเธอในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย จะมีชื่อเล่นเรียกว่าเซกุโระนะครับซึ่งคำนี้เนี่ยภาษาญี่ปุ่นแปลว่าตะวันตกนะครับซึ่งเซกุโระนะครับมีความคล้ายคลึงกับชื่อเล่นของเซนกอเรนานะครับก็สำเนียงญี่ปุ่นเนี่ยจะอ่านเซนกอว่าประมาณว่าเซกุโระนะฮะ ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับเซกุโระสองคำนี้เนี่ยมันเล่นคำกันได้นะครับ อย่างที่นากาสึกะเอมิเจอไปในมังงะนั่นเองนะครับ โอเคนะครับต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึงบทขยายสักเล็กน้อยนะเพราะว่าโอกาสพูดถึงเธอเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะนะครับ สำหรับหัวหน้าทีมของโรงเรียนคุเรโอจินะฮะเธอมีนามว่าชิราโทริคิรินะครับหรือว่าคิริมันจาโรนะครับซึ่งคำนี้เนี่ยเป็นชื่อกาแฟนะครับ จะเป็นหัวหน้าทีมของโรงเรียนคุเรโอจิกรอน่าตะวันตกนะครับซึ่ง ก็เป็นแฟนคลับตัวยงของดาจิลิงนะครับชนิดที่ว่าแบบ ยอมทุ่มเงินนะเพื่อจะเป็นให้ได้เหมือนกับดาจิลิงเลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวเธอนะครับตัวคิรินะฮะ เป็นบุตรสาวคนโตของตระกูลชิราโทรินะครับซึ่ง ตระกูลนี้เนี่ยเป็นเจ้าของกิจการกาแฟนะครับผู้ร่ำรวยแล้วก็ถือว่ามีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเป็นในส่วนของกาแฟนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยตามไทม์ไลน์มังงะนะครับเธอไม่ได้มีเวลาให้กับเซนชโดมากนักนะเพราะว่า ในปีหน้าที่เธอเรียนจบเนี่ยเธอจะต้องไปสานต่อกิจการของครอบครัวนะครับซึ่งทำให้เซนชโดในรายการถ้วยที่ระลึกที่ตามเนื้อหาใน Little Army ภาคที่2นะครับเนี่ยจะเป็นศึกสุดท้ายนะที่เธอสามารถ มีโอกาสจะคว้ามันมาได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเธอมีก้างชิ้นโตนะครับนั่นก็คือเบลวอลซึ่งยังมีหัวหน้าทีมคนใหม่มาจากเยอรมันอีกต่างหากนะครับ นั่นทำให้เธอต้องยอมทุ่มทุนนะฮะ โครงการแข่งด้วยการส่งน้องสาวของตัวเองนะครับไปเป็นสายในทีมเบลวอลนะครับซึ่งถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับความจะแตกนะครับแล้วก็ จำเป็นที่จะต้องสู้กับเบลวอลอย่างปกติแล้วก็พวกเธอเนี่ยก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ถึงแม้ว่าเธอจะพ่ายแพ้นะครับแล้วก็ผิดหวังจากการแข่งขันนะแต่ว่าเธอก็ เปิดอกนะครับยอมรับในตัวน้องสาวแล้วก็พร้อมจะช่วยเหลือน้องสาวในส่วนของเซนชโดต่อไปนะครับ โอเคนะครับก็ผมพูดมา2โรงเรียนแล้วนะครับจะมีอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับที่ปรากฏออกมานิดเดียวนะครับ แล้วก็ แทบเรียกได้ว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับมีแต่ตราโรงเรียนให้เราเห็นนิดนึงนะครับ นั่นก็คือโรงเรียนสตรีกิลเบิร์ตนั่นเองนะครับ โดยโรงเรียนสตรีกิลเบิร์ตนี้เนี่ยไม่เคยปรากฏ พบเจอใน มังงะภาคไหนเลยนะครับยกเว้น Little Army ภาคที่2นะครับแต่ปรากฏออกมาเนี่ยนับหน้าได้เลยนะครับ โดยพวกเธอเนี่ยปรากฏออกมาในฐานะคู่ต่อสู้ของโรงเรียนเบลวอลนะครับซึ่งมีหัวหน้าทีมเนี่ยเป็น อดีตหัวหน้าทีมของเบลวอลด้วยนะครับชื่อว่าโยชินากะจินโกะนะฮะ ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยพวกเธอเนี่ยแพ้ต่อเบลวอลไปโดยชนิดที่ว่า มังงะเพียงแค่หน้าเดียวนะครับก็อารมณ์มันจะคล้ายๆกับอันซิโอในอนิเมะเลยนะครับเทียบเรียกได้ว่าไม่มีฉากให้สู้กันเลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆของโรงเรียนนี้เนี่ยไม่ปรากฏให้เด่นชัดนะครับแต่ว่า มีการเล่ามาจากปากของตัวละครนะครับว่าเป็นโรงเรียนที่ให้อิสระกับนักเรียนที่นี่เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย พวกเธอยังใช้รถถังเป็น M26 Pershing อีกด้วยนะครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของโรงเรียนรองทั้ง3โรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีบทบาทใน Little Army ภาคที่2นะครับบางโรงเรียนเนี่ยก็อาจจะมี บทบาทเยอะหน่อยนะครับไป โลดแล่นในภาคอื่นนะครับบางโรงเรียนเนี่ยก็ มีเนื้อหามีรายละเอียดเพียงแค่ 2-3 บรรทัดเท่านั้นเองนะครับจากสคริปต์ของผมนะฮะโอเคนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะครับไม่รู้ว่า จะติดตามกันไปอีกไกลสักแค่ไหนนะครับในส่วนของหมวดหมู่โรงเรียนรองนะครับก็ยังมีอีกน่าจะราวๆ10กว่าโรงเรียนเลยทีเดียวนะครับให้ผมได้พูดนะครับ คิดว่าน่าจะได้พูดตอนละ 2-3 คลิปนะแบบในคลิปนี้แล้วนะครับเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยมันไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ในคลิปหน้านะที่ผมจะพูดต่อไปนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นโรงเรียนที่มีบทบาทเยอะใน ริบอนโนมุชะแล้วนะเพราะว่า โรงเรียนรองที่ผมพูดมาตลอด2ตอนเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนที่มีบทบาทเยอะในมังงะซะแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นโรงเรียนอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะฮะ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ